สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่แปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับที่ปลูกที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะอันนี้อำเภออะไรฮะ
อักษรคโลกค่ะ
สวรรคโลกเนาะ
ค่ะ
นี่คุณอ้อนะฮะคุณอ้อนี่เจ้าของสวนคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
คุณพ่อตัวนี้เนี่ยเราทำยังไงครับเนี่ยเราต้นกล้ามาก็คือเรามาเลี้ยงใช่ไหม
ครับมาเพาะชำไว้ก่อน
เพาะชำไว้ก่อนเลี้ยงนานกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
สองเดือนได้ไหม
อ๋อสองสามเดือนโหถือว่าเร็วนะ
อืม เร็วเนาะ
ครับ
สองสามเดือนนี่ลงแป๊บเดียวปื๊ดขนาดนี้
<laughs>
ครับ
ท่านผู้ชมนี่
เออที่เขามาก็แค่เนี้ย
อ่าที่มามาแรกๆนี่คือต้นกล้าประมาณศอก
นิดเดียว นิดเดียว ใช่ค่ะเราสอบ
ประมาณศอกหนึ่งเล็กนิดเดียวนะฮะท่านผู้ชม
ที่เพาะเขาเล็กไอ้นี่เรามาใหญ่เขาโตเร็ว
ตัวนี้มีเอกสารนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเอกสารที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรท่านผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะครับปลูกพยุงฮวงหัวลี่เนี่ยต้องขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยเวลาส่งออกนะครับท่านผู้ชมนี่ประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรนะครับเขาเรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์ออกให้กับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ตอนปลูกนี่ไม่เป็นไรหรอกครับแต่พอเวลาปลูกโตมาแล้วจะตัด เขาจะถามว่ามีเอกสารอะไรไหมถ้าขนไปนะไม่ถึงตัวสุโขทัยนี่โดนแน่โดนโดนตั้งแต่
อ่า โดนรวบ
อ่าสวรรคโลกก็โดนละไปศรีสำโรงโดนอีกเข้าตัวสุโขทัยไม่รอดแน่นอนนะฮะ
อืม สำคัญเลยเนาะ
สำคัญมากๆท่านผู้ชมใครที่บอกว่าไม่สำคัญให้ใครเซ็นก็ได้อ้าวเซ็นไปนะครับเรียบร้อยโดนแน่นอนตัวนี้มันเป็นไม้พยุงนะครับคำว่าพยุงเนี่ยคือเขาต้องตรวจสอบนะว่ามันเป็นพยุงไทย
ค่ะ อ
หรือมันเป็นพยุง
ืม
อ่าถูกกฎหมายพยุงถูกกฎหมายก็ต้องมีเอกสารมายืนยันถ้าบอกว่าเป็นพยุงนอกสายพันธุ์นอกถูกกฎหมายแน่นอนและเอกสารล่ะก็ถามเอกสารอยู่ดี
อ๋อ
สุดท้ายมาก็โดนอยู่ดีนะครับและที่แน่ๆคือส่งออกไม่ได้แน่นอนนะถ้าไม่มีเอกสารพวกนี้ส่งออกไม่ได้อ่าเรามาจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับมาดูแลเกษตรกรผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แบบนี้อันนี้กี่ไร่ครับ
สี่ไร่ค่ะ
สี่ไร่เนาะ
ค่ะ
สี่ไร่เริ่มต้นก็คือสี่ไร่สี่ไร่ปลูกไปประมาณสี่ร้อยต้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมสี่ร้อยต้นท่านผู้ชมครับระยะปลูกที่เหมาะสมที่สุดของเราก็คือระยะสี่คูณสี่เมตรนะครับหนึ่งไร่ก็คือหนึ่งร้อยต้นพอดีสี่ไร่ก็คือสี่ร้อยต้นท่านผู้ชมในพื้นที่ขนาดนี้ผมจะบอกท่านผู้ชมนะว่า ผลตอบแทนขั้นต่ำคือสี่ล้านบาทนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับอันนี้คือขั้นต่ำนะ ขั้นต่ำนี่มาในเวลาสิบปีถ้าท่านปลูกสิบปีปุ๊บก็จะได้ไม้ประมาณนี้คุณพ่อ อันนี้นะครับคือไม้ที่เราปลูกแล้วมันจะได้แบบนี้ท่านผู้ชมนี่เลย นะฮะนี่เป็นลายไม้สวยๆนะครับแล้วไม้ตัวนี้นะครับปลูกที่จังหวัดน่านอายุสิบปีเหมือนกันเนี่ย
อืมอ๋อ
ที่เราซื้อคือซื้อแบบนี้อันนี้คือหนึ่งกิโลกรัม นี่คือห้าร้อยบาทนะครับขั้นต่ำตัวนี้คือห้าร้อยบาทเนี่ยมูลค่าห้าร้อยบาทต้นหนึ่งนี่มันก็มีประมาณสักยี่สิบ สามสิบท่อนและน้ำหนักเยอะที่สุดนี่เป็นส่วนของเง่าเง่านี่อาจจะประมาณห้ากิโล
อืม
ห้ากิโลเฉพาะเง่านะก็ไปห้ากิโลละข้างบนอีกสิบห้ากิโลได้แน่นอนนะฮะก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งถึงสองหมื่น บาทต่อต้นนะครับในเวลาแค่สิบปีสิบปีถามว่าต้องเหนื่อยมากไหม ไม่ต้องเหนื่อยครับสามปีแรกมันจะต้องปลูกปั้มนิดนึงสามปีแรกเราดูแลเรื่องวัชพืชเรื่องใส่ปุ๋ยเรื่องกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชแล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับใส่ปุ๋ยดูแลเรื่องหนอนเจาะลำต้นนะหลายๆอย่างถ้าดูแลพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับปัญหาเมื่อก่อนคืออะไรคุณอ้อที่ไม่อยากให้พ่อไปทำไร่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ คือมีที่เยอะค่ะ ก็ทำไร่กัน แล้วก็อายุมากแล้ว เราก็
มีที่เป็นร้อยๆไร่เลยแต่ว่าไม่อยากให้ทำไร่แล้ว
ใช่ ใช่ พออายุมากแล้วอะค่ะ
มันได้ตังค์เยอะแต่มันเหนื่อย
<laughs>
<laughs> มันก็ต้องโอ้โหเดี๋ยวขับรถเองด้วยนะ
ค่ะใช่
ครับ
ครับ
ที่มาเลยเนี่ย
เมื่อก่อนนี้คุณพ่อขับสิบล้อเลยเหรอ
ครับ
ขับสิบล้อไปส่งอ้อยโรงงานน้ำตาลเลย
ครับมาอ่ะ
โอ
สิบ ล้อ <chuckles>
้ ทำเองขุดเองขายเองนะครับแล้วเอาไปส่งเองด้วยโหสุดยอดเงินทองไม่รั่วไหลนะคุณพ่อตอนนี้เก็บตังค์ได้ประมาณยี่สิบล้านได้ไหม
ค่ะใช่
โอ้ยังไม่ได้ครับ
<laughs>
ซื้อแต่มา
น่ารวยเนาะมีเป็นร้อยไร่อะ
เอาถ้าได้ ถ้าได้สิบล้านเนี่ยหนึ่งร้อยไร่ถ้าเก็บเก็บเงินได้ถึงสิบล้านยี่สิบล้านนะโอ้โหไม่ต้องปลูกแล้วฮวงหัวลี่ไปปลูกอ้อยนะฮะท่านผู้ชมครับตัวนี้นะครับเรามาเลี้ยงไว้แบบนี้แล้วก็ปลูกได้ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่แน่นอนสวนนี้นะครับเราก็จะเป็นที่ปรึกษาให้เลยว่าปลูกอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ท่านใดที่สนใจที่อยากจะปลูกกับบริษัทหงมู่โดยที่ไม่ต้องซื้อต้นกล้าไม่ต้องอะไรท่านเป็นนักลงทุนและท่านมีที่ดินไถให้เราแบบนี้พอไถแบบนี้แหละ
เนาะ อืม
จบเลยเรียบร้อยต้นกล้าเราจัดการให้คือทางทางเราเนี่ยจะปลูกช่วงฤดูฝนนะเราจะจัดให้หมายถึงว่าไม่ต้องลงระบบน้ำสักอย่างเลยและการเจริญเติบโตรับประกันสามปีนะครับหมายความว่าหนึ่งปีสองปีสามปีเราดูแลให้ครบสามปีต้นมันจะยืนต้นได้เรียบร้อยมันจะเป็นสวนที่ครึ้มร่มเย็นเหมือนเหมือนคุณแม่ว่าเมื่อกี้แบบนั้นนะเราถึงจะส่งให้เจ้าของสวน
อ๋อ คนดูแล
ใครสนใจต้นกล้าหรือว่าสนใจที่อยากจะปลูกกับบริษัทหงมู่เนี่ยที่ที่บอกว่ารับปลูกเนี่ยบริษัทหงมู่ปลูกให้เลยนะครับเรามีทีมงานเราแนะนำให้ได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามีเอกสารเรื่องการขึ้นทะเบียนเอกสารเราขึ้นให้หมดทั้งแปลง
เอ้ยเดี๋ยว
พ่อแม่พันธุ์ทั้งแปลงปลูก
ว่านั่นมันไม่ใช่ที่โฉนดน้องไปที่สปก
ได้หมดครับ
สปก. ได้ค่ะ
สปกได้โฉนดได้นะที่
ที่สปก
นสสามนสสี่ได้หมดนสสองได้หมดมาหมดเลยครับจะบอกให้คือถ้าพูดถึงเรื่องของเอกสารถูกต้องตามกฎหมายเราทำให้ทุกอย่างแล้วไม้พยุงถูกกฎหมายสุดท้ายปลายทางถึงขายเราก็จัดการให้หมดนะฮะ
สปก. ได้ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อ่าเอาสามปีแรกนะครับเราดูแลสามปีแรกให้เนี่ยช่วงวิกฤตของไม้ฮวงหัวลี่คือวิกฤตของมันเนี่ยคือสามปีแรก
สามปีแรก อืม
ถ้ารอดสามปีคือจบเลยมันจะขึ้นมาเป็นสวนเหมือนที่คุณแม่บอกเมื่อกี้โอ้ยทำไมมันเย็นจังมันร่มรื่นจังอันนั้นน่ะคุณแม่ไปนอนในสวนที่มันเหมือนทองคำมันน่ะเหมือนทองคำสีเขียวอ่ะ
อา อา
เพราะมันมันแพง
มีมูลค่าแพง
มันแพง
สวยละที่ไปดูเขามาเนี่ย
อ่าสวยสวยแล้วเนี่ยเราอยากมีแบบนั้นสี่ไร่เนี่ยสวยแน่นอนนะครับพี่ใหญ่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ติดต่อยังไง
เอ่อติดต่อได้ที่ ศูนย์แปด
หก ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ พี่ใหญ่ค่ะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ติดต่อได้ตลอดค่ะค่ะ
คือปรึกษาก็ได้
ปรึกษาได้
ต้นกล้าใครอยากซื้อต้นกล้าไปปลูกเองก็ได้
ซื้อปลูกต้นกล้าไปปลูกเองได้
หรือใครอยากจะใครไม่มีเวลาไม่มีเวลาหรือว่าใครมีเวลาก็แล้วแต่แต่อยากให้มืออาชีพปลูกคำว่ามืออาชีพปลูกนี่หมายความว่าเขาต้องใส่ปุ๋ยนะต้นกล้าตายมาซ่อมให้ฟรีนะครับ
ก็ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ต้นกล้า
ต้นกล้าตายซ่อมให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็ทีมงานที่มาทำนี่คือในในสามปีนี่จะมีคนมาตัดหญ้าให้มีคนมาตัดหญ้าดูแลวัชพืช
ใส่ปุ๋ย
อ่าใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งต้นนี่มันจะสวยแบบรับประกันว่าสามปีเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้น้ำเลย
เป็นสวนเลย
มัน
ไม่ไม่ต้องรดน้ำครับไม่ต้องรดน้
ปลูกหน้าฝนค่ะ
ดินมันเละ
ำเราจะเราจะมีมีวิธีการเรามีวิธีการของเราก็คือถ้าสมมติท่านท่านทำสัญญาฤดูแล้งใช่ไหมเราก็จะเอาต้นลงถุงแบบนี้จะเอาต้นลงถุงแบบนี้แล้วก็เลี้ยงไว้ให้ท่านและส่งส่งรูปส่งข้อความส่งไลน์ให้ท่านดูตลอดว่าต้นไม้ของท่านสูงขนาดไหน
อื ม
มันเหมือนกับปลูกลงดินแต่ไม่ได้ปลูกลงดิน นะเราไปปลูกลงถุงแบบนี้แล้วเราจะค้ำไม้เลี้ยงไว้ต้นสูงท่วมหัวอย่างเงี้ยนะพอเวลาถึงฤดูฝนอ่าประมาณมิถุนากรกฎาสิงหาเราจะไปปลูกให้ในพื้นที่ของท่านปีหนึ่งจะปลูกประมาณ สามสี่ เดือนเท่านั้น
อืม
ไปปลูกก็คือปลูกต้นสูงแบบประมาณสองเมตรเลยสมมติว่าท่านทำสัญญากับเราปุ๊บก็เก็บ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิด สิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยปุ๊บ อ่าที่เหลือยังยังไม่ต้องจ่ายตราบใดที่ยังไม่ลงดิน
อ๋อ
ไปลงดินค่อยว่ากันแต่ถ้าลงดินไม่ได้ลงดินต้นแค่นี้นะ
อ๋อ
ไม่ลงดินแค่นี้นะพอทำสัญญาปุ๊บเราจะเอาต้นขนาดนี้มาเปลี่ยนถุงใหญ่ให้ท่านแต่ว่ามันยังไม่ได้ปลูกที่นี่ อ่าพอเวลาถึงสามปีผ่านไปท่านนับเวลาเลยสามปีผ่านไปเป็นสวนให้เต็มที่แบบ
อ๋อ
ความสูงประมาณสัก ห้าหกเมตรละ
เขาปลูกกันถูกโอเค
ภายในสามปี
อืม
ภายในสามปีเนี่ยท่านจะมีปลูกได้ทั้งปีไม่เกี่ยวกับฤดูว่าเอ้ยไม่ใช่ฤดูฝนท่านจะมาปลูกค่อยไปทำสัญญาฤดูฝนไม่ต้องทำสัญญาฤดูไหนก็แล้ว
ไม่มีเวลาทำจะให้ไปปลูกอยู่อยู่แล้วเนี่ย
อย่างนี้ครับคืออย่างนี้อันนี้นะมีหน้าที่ก็คือว่าเจ้าของสวนนะครับหนึ่งมีที่ดินสองไถไถให้แบบนี้จบเลยแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
แบ่งจ่ายสามปีนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่มาจ่ายหมดนะ
แบ่งสามปี
แบ่งจ่ายสามปีก็คือแบ่งจ่ายสามปีจนกว่าตามงวดงาน ในสามปีเนี่ยสิ่งที่เรารับประกันคือหนึ่งเอกสารขึ้นทะเบียนแปลงเพาะขึ้นทะเบียนแปลงปลูกทุกอย่างกรมวิชาการเกษตรประทับตาให้หมดนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างอันที่สองก็คือต้นกล้าตายซ่อมให้ใหม่หมดอยากให้คุณอ้อเนี่ยฝากถึงเกษตรกรทางบ้านใครที่สนใจเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้เอา
อยากฝากว่ามั่นใจเถอะเนาะว่าไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่าเราโดนหลอกเขามาหลอกขายต้นกล้าอะไรไม่ต้องสนใจค่ะอ่าเราเริ่มวันนี้เริ่มวันนี้ก็รวยก่อน
เริ่มก่อนเลยก่อน
<laughs> อ่าเริ่มก่อนรวยก่อน ค่ะสิบปีถามว่านานไหมเอาจริงๆใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ
คุณแม่ แป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ
แป๊บเดียวค่ะ
ของเฮแมวเอ้าทำไมมันเร็วขนาดนี้เฮแมวบอกสี่ปีแล้วเหรอ สี่ปีแล้วเหรอแป๊บเดียวเฮแมวเหลืออีกหกปีเงินร้อยล้านนะ
อืมค่ะ
มันไม่ใช่เงินน้อยๆเป็นร้อยล้านบาทจริงๆเขาก็มีที่ร้อยไร่แค่นั้นแหละเหมือนกันนะครับสิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาสนะครับโอกาสนี่ผ่านไปปีหนึ่งมันก็เสียเวลาไปปีหนึ่ง
ใช่ อืมใช่ใช่ค่ะ
เสียเวลาไปปีหนึ่งแก่ไปอีกปีนึงละแก่ไปอีกปีหนึ่งละแต่ถ้าเอาตัวนี้มาลงปุ๊บ มันเริ่มสตาร์ทมันนับมันนับไปมันจะนับไปเรื่อยๆท่านผู้ชมสิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาสอยากฝากไว้นะครับว่าทำไมบริษัทหงมู่ต้องรีบเข้าไป ดูแลเกษตรกรทั้งประเทศไทยเพราะสิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาสผมมองว่า ประเทศไทยเสียโอกาสมานานแล้วดินก็ดีไปเทียบกับประเทศแอฟริกาไปเทียบกับไอ้ซาอุดิใครดีกว่า
อืมใช่
ดินก็ดีน้ำก็ดีฝนก็มีแดดก็เต็มเปี้ยงเปี้ยง ทุกอย่างดีหมดประเทศไทยอ่ะสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวคือปลูกของถูกถ้าปลูกของแพงจบแล้ว แล้วผมพาไปดูทุกอย่างเลยด้วยในประเทศเวียดนามในประเทศจีนเขาไปถึงไหนกันแล้วจริงๆไม่อยากบอกนะว่าเขาไปถึงไหนกันแล้วจริงๆเขาไปกันถึงขายเฟอร์นิเจอร์ขายมาหลายชั่วอายุคนแล้วด้วยตอนนี้ใครที่ปลูกไปแล้วเขาประสบความสำเร็จไปเยอะแล้วนะคนที่ปลูกเนี่ยร้อยล้านบาทนี่อย่างพ่อเลี้ยงคิดเนี่ยห้าปีผ่านมาแล้วปีนี้จะเข้าปีที่หกแล้วถ้าหกปีแสดงว่าเขาเกินครึ่งทางแล้วนะเขาเหลืออีกสี่ปีเขาจะขายแล้วเนี่ยเถ้าแก่เจืองประธานบริษัทหงมู่เวียดนามนะครับจองแล้วด้วยไม่ต้องขายให้ใครขายให้ผมเนี่ยอย่างน้อยๆร้อยยี่สิบล้านบาทเขาได้แน่นอนตรงนั้นนะครับก็ฝากนะครับฝากเกษตรกรทางบ้านนะครับสิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาสอย่าเสียโอกาสแม้แต่ปีเดียวไม้ที่แพงที่สุดแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่มันก็เป็นเงินแน่นอนนะครับถูกกฎหมายแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ท่านใดที่อยากจะปลูกก็ติดต่อมานะครับแบบนี้ก็มั่นใจเนาะพี่สาวคุณอ้อก็มั่นใจแล้ว
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกบอกฝากบอกเขาด้วยนะว่าบริษัทหงมู่มาดูแล้วนะ
จ้ะ
มาดูแลด้วย
ฟังอยู่น่ะอยู่ในสายตลอดเวลาแล้ว <laughs> ไม่เคยพลาด
อ๋อฟังดู บริษัทหงมู่มาดูแล้วมาดูแลแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
ปกติดูในคลิปนะดูในคลิป่อันนี้ของจริงนี่ก่อนปลูกเลยเดี๋ยวหลังปลูกผมจะมาดูอีกทีหลังปลูกแล้วก็โตขึ้นไปอีกสองปีสามปีผมจะถามคุณอ้อว่า
ใช ค่ะ
ตั้งแต่ที่ปลูกมาเนี่ยวันแรกวันนั้นนะวันนี้นะ
ค่ะ
สามปีข้างหน้านะผมมาอีกรอบหนึ่งผมจะถามคุณอ้อว่าไม้มันขึ้นโตมาอย่างเงี้ยจะถามคุณอ้อว่าเสียใจไหมที่ปลูกไปเนี่ย คุณอ้อจะบอกว่า
เออ
โอ้ยรู้งี้ปลูกไปนานแล้ว รู้งี้ปลูกไปนานกว่านี้ไม่ต้องอย่างแบบนี้หรอกนะก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณอ้อนะครับขอบคุณคุณพ่อขอบคุณคุณแม่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่ไม่ได้ออกกล้องนะแต่ว่า อยากอยากให้มาอยู่ตรงนี้เลย
จะแทนที่จะต้องอยู่ตรงนี้นะทำไม
<laughs>
คุยกับพี่สาวอยู่เขาฟังอยู่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็พี่ใหญ่ก็ฝากเบอร์โทรไปแล้วนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะให้บริษัทหงมู่ปลูกให้แบบมืออาชีพเลยเนี่ยก็บอกมาได้นะฮะแบบมืออาชีพเลยท่านมีที่ดินท่านมีทุนอย่างเดียวมาลงไม่เป็นไรเราลงโนว์ฮาวความรู้เราลงอุปกรณ์เราลงทุกอย่างรับประกันสามปีต้องสวยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
เออ ค่ะ จ้ะ สวัสดีค่ะ